ข้าพเจ้านั้นได้เบิ่งสมองอย่างเป็นแน่แท้แล้ว ข้าพเจ้าจะมาสอนการสร้างข้อไก่ที่โคตรจะไฮเทคและเล็กนะจ๊ะ อันดับแรกเราต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ดังนี้เลยนะครับ เอาละจะหากันก่อนเลย อันดับแรกพาไม้ขีดไฟที่เหยียบ เออจริงๆมันไม่ใช่ไม้ขีดไฟนะเป็น เชี่ยอะไรไม่รู้ละข้าจะไม่พูดมาก เจ้าดูอุปกรณ์ที่ข้าเตรียมก็แล้วกันนะ ชิบหายแล้ว อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่ไก่ เราจะเสกไก่มาทำกัน อันดับแรก เอิมต้องสร้างก่อนดิ เออขุดไปสองบล็อกนะฮะ ขุดไป เออต้องเลือกที่ติดดีๆนะครับ ใช้ไม้ขีดไฟจุ่มลงไปเล็กน้อยถึงปานกลางเบ็ดชิมครีมจุ่มนมกันเลยทีเดียว และเปลี่ยนตรงนี้เป็นไม้นะครับ จะไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่คุณเลยครับ ใช้อันนี้ไปไม่รู้เรียกฉ่ำอะไรนะฮะ อ่าติดไปนะครับ สามารถใช้ได้เฉพาะ หนึ่งจุดสิบ เท่านั้นที่มันจะไม่หัก คือว่าเวลาเราขุดดินแล้วมันจะไม่พังนะฮะ ที่ผมรู้นะครับผมโอเค แล้วเราก็จะขุดดินกันเลยนะจ๊ะปรับเห็นไหมและวางที่แป้นเหยียบไปครับหลายคนอาจจะนึกสงสัยว่าทำไมที่ไม้ขีดไฟถึงเราต้องตั้งเพื่อให้เกิดวงจรนะครับผมซึ่งวงจรนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เนื่องจากผมได้เครดิตที่มาจากคุณ ติ๊กตอก แม่จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บ ซึ่งทำไมถึงผมต้องมีเครดิต เนื่องจากคลิปนี้ผมได้เห็นมาจากชาวต่างประเทศทำคลิปลง YouTube ผมจึงอยากให้คนไทยได้รับรู้ อันที่จริงเขาน่าจะรู้กันแล้วนะ แต่กูมาเผยแพร่ช่างประไลเถอะครับ เครดิตของเขาก็คือแมกมาหมูสิ้น <coughs> แหบเลย อ่ะก็ดูไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำยังไงก็ดูง่ายๆก็น่าจะสร้างได้อยู่นะฮะผมโอเค เราก็จะสร้างเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา บายจ้า <laughs> ทำไมข้าพเจ้าถึงลืมเปิดประตูได้ เปิดประตูแป๊บ โอเคเลยนะครับ ก็ผมได้เปิดประตูเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ดูจากการผลการทดลองแล้วก็น่าจะได้ครับ ได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะเดี๋ยวจะมาตรวจสอบไปดีครับ เปิดประตูให้ครบก่อนอ่ะอันไหนวะ อ่ะดูนะครับอ้าวมันเข้าไปแล้วนี่หว่าลืมไปนะครับ ดูให้ดีนะ สังเกตให้ดีเลยนะครับ เพราะผมจะทำเพียงครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเนี่ยเพราะขี้เกียจทำประมาณนั้นนะฮะผม โอ้เสียงไก่ก็เร้าหรือจริงๆ โอเคนะฮะ ดูนะฮะ ผมจะตีเข้าไปนะฮะ ตีมันเข้าไป ดูตูดไต่เอ็มไหมครับ วงจรเห็นไหมครับ อย่าลืมลองเอาไปใช้กันบ้างครับ หลังจากนี้ผมจะเลิกลงวัดแสงเงาแล้วครับ เพราะเครื่องผมกระโปกเกินไปนะบายครับผม บายครับ อย่าลืมกดไปดูที่เครดิตเขาด้วยครับบายจ้ะ อย่าลืมสับกินไก่เขาด้วย เฮ้ คือสับตะไคร้อะนะ ขอโทษที่พูดคำหยาบครับ